โอ้โหมันโอ้โหอะไรเนี่ย
พี่
โอ้ไอ้นกพวกนี้มัน
ต้องกั้นไว้ก่อน
อะไรเนี่ย กูบาโลกโอเวอร์โว เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Minecraft โลกแห่งสวรรค์ part ที่2เสียงอะไรวะ
ผมโดนบอสตบเบื่อ
เปิดมาก็กรี๊ดเลยวันนี้นะครับเรามีภารกิจก็คือไปตามหาบอสแล้วก็ไปตามหาแร่นะครับผมคือ part ที่แล้วเราก็ได้สร้างบ้านแล้วก็ทำฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมึงจะยิงอะไรกันนักหนาเนี่ยเฮ้ย
โอ้มัน อ๋อเจ็บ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  ใช่มันมีไอ้นกตัวหนึ่งที่สามารถพ่นดอกลูกธนูออกจากปากได้
ต้นไม้เหลืองๆมันคืออะไรวะ
มาต้นไม้เหลืองๆน่าจะเป็นต้นไม้พิเศษพี่ที่สามารถใช้ทำพวกอาวุธได้อะไรเงี้ย
นี่ไง
น่าจะนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่ไง <laughs> เสร็จกูละไอ้ดอกไม้เวนนี่ไงพี่ทำสวนเรียบร้อยละ
พี่ฟางสนใจอาวุธจากที่นี่ไหมพี่มันมีลูกดอกด้วยนะประเด็นนี่ไงดาบพี่ความเร็ว 1.6 ยิ่งใกล้พังยิ่งตีแรงพี่ทำดาบมาพี่เอาดาบแปนหนึ่งพี่ดาบม่วงๆผมว่าผมจะไปทำการ หาของจากในนั้นหน่อยต้องไปสู้กับไอ้พวกนกที่อยู่ภายในวิหารเพื่อที่จะเข้าไปในวิหารแล้วลูดของ <laughs> หรือไม่แน่ก็อาจจะไปป่วนบอสเฮ้ยผมเจอแร่เหล็กของที่นี่โอ้เจอง่ายมาก
โอ้หน้า ตอนนี้ขอทำฟาร์มก่อน
นะโม นะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เห็นแสงไหมเห็นแสงไหมโอเคเนี่ยตามแสงไป
ตกแล้วก็ไม่เจ็บใช่ไหม
แล้วกด spacebar ย้ำๆพี่นี่มันจะแบบร่อนลงได้อะไรเงี้ย
โอ้เหมือนลอยได้เลย
ใช่
โอ้ โห
โอ้
โว้สวรรค์มีแบบนี้ด้วยเหรอ
พี่มีไอ้นี่ไหมนี่เอาไว้ regen เลือดพี่มาเอาในกดช่อง F เลยพี่เอาไว้ในช่อง F เลยโอเคพี่เราต้องช่วยกันนะเอาดาบนั่นขึ้นมาแล้วก็เอาไอ้นี่ไว้ในช่อง
โอ้พี่
F เลยพี่เวลาเพิ่มเลือดจะได้เร็ว
เฮ้ย มาแล้ว นะจงนะเจียน
เดี๋ยวมันตีเดี๋ยวมันตีได้คลิกขวาแล้วตีคลิกขวาแล้วตีนี่ได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัว
สลามโอ้โหมันโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยเกิน
โอ้ ยสลามพิเศษ
อ้ออ้อ อ้อ
โอ้ยสลามระเบิดถ้ามันโดนเราจะระเบิดพี่
โอ้โอ้โอ้ไม่
โอ้ยใครวางน้ำ
พี่เองโทษที
เจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดออกแล้วเราเข้าควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้พี่ คลิกขวาคลิกขวารัวๆเลยคลิกขวารัวๆเลยพวกนกพวกนี้มันจะเฝ้าอ่ะพี่
พี่พยายาม ไปเอาน้ำพี่คืนโอเคได้ละ
เราต้องกั้นไว้ก่อนนะพี่
โอ้ไอ้นกพวกนี้มันอะไรเนี่ย
กั้นไว้ก่อน โอ้ย
โอเคเรียบร้อยแล้วจัดการได้แล้วโอ้
เออรีเลือดรีเลือดรีเลือด มันเลือด
ย
น้อยพี่ตีแค่4 ครั้งพอ โอ้โอ้ผมได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้นี้แต่สลามมันมาจากไหนวะในนี้ได้อะไรในนี้ได้อะไร
กล่องนี้มีอะไรโอ้โหกล่องนี้มีอะไรไม่รู้อะ พี่เอาไปแล้วเนี่ยมันมีเสื้อคลุมอัสราฮามอะไรสักอย่างอะ
พี่ระวังนะไอ้นกนั่นมันยิงอยู่นะเห็นไหมเอาไม้ผมหน่อยไม้ผมหน่อยไหน
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ พี่เอาไปให้แล้วนี่มันถือข้างขวาได้โอ้โห
พี่ขับ
โอ้โหโอ้โหมันโหดร้ายจังวะ
แล้วก็มีอัครารูนพี่อย่าเหยียบพวกอัครารูนไม่งั้นมันอาจจะเป็นการแบบทำให้กับดักทำงานพี่
โอ้ใช่จริงด้วยไปะกลับดีกว่าเฮ้ยไอ้เมฆนี่มึงลงมาต่ำๆพอดีเสร็จกูเหรอมึงนี่ไง
แล้วคุมมุสลามเหรอ ผ้าคลุมน่าจะเป็นแค่นี้เฉยอะพี่
โอ้ยพี่โดนจวบพี่โดนจวบอ๋อช่วยด้วยจวบ
<laughs>
มันจวบอีกแล้วไป
ตบปืนอย่างแรง เดี๋ยวผมไปนี่ก่อนนะต้องไปแบบหาแร่ก่อนพี่อยู่ที่นี่ได้ไม่นานเราต้องหาแร่เรื่อยๆเช่นแร่หลักๆที่เราต้องใช้ก็มีพวกไอ้นี่แหละ เราจะไปที่ไหนได้อีกวะเนี่ยเราต้องต่อตัวไปอะพี่เกาะข้างๆน่าจะมีทรัพยากรอยู่นะโอเคโอเคพี่ขุดไปเลยเดี๋ยวผมหาทรัพยากรกันแต่ว่าประเด็นคือมันมีบอสอยู่บ้านเราเนี่ยนะเป็นไปได้ยังไงวะ
มันสนุกกับการแกล้งเราหรือเปล่าไอ้พวกหานี่เฮ้ย
<laughs>
ทำไมการเกษตรเรามันง่อยอย่างวะ
มันไม่ยอมเกิดด้วย
ช้ามาก เกิดช้าว่าจะเอามาเลี้ยงสัตว์นิดหน่อยก็ไม่ได้ละ
สวรรค์ไม่ยอมให้ธัญพืชเกิดอย่างนั้นเลย
ใช่พี่เก็บเบอร์รี่กินยังเร็วกว่าเลย
<laughs> ขัดกฎเลย หรือว่ามันให้เราทำอย่างนั้นจริงๆไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอนี่ไงได้แร่นี่มาแล้วกาวิตี้กาวิตี้มันชื่อว่ากาวิตี้โอ้ยเอ้าลืมไปว่าแร่กาวิตี้มันสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของที่นี่พี่ <laughs> หายขึ้นโลกไปแล้ว <laughs> หายไม่ใช่แบบตกโลกแล้วมาถึงหายแบบไปที่อื่น <laughs> โอเคฝังนอนไว้ก่อน <laughs> ใช่ทำได้เลยพี่ทำได้เลยแต่ว่าชุดเกราะจะพังเร็วนิดนึงนะ
เอามาทำชุดเกราะดีกว่า อุ้ยไอ้ไก่เวนนี่อะไรเนี่ยไอ้ไก่ตัวนี้มันทำอะไรเราไหมไก่
อย่าไปตีมันพี่ถ้าเกิดตีมันปุ๊บมันจะยิงลูกดอกอาบยาพิษสิพี่นะ
โอเคโอเคโอเคฉันจะไปยุ่งกับนายแล้วกันนะเฮ้ยพัดอะไรขึ้นมา
ดูหน่อยดูหน่อย
พัดอะไรขึ้นมาลูก เฮ้ยมึงไม่ใช่กูให้มึงพัดของขึ้นมาไม่ใช่พัดกูเอาไม้สติ๊ก มึงจะพัด
โอ้ ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะพัดขึ้นมาทำไมโดยที่มันพัดแล้วมันก็โยนลงไปข้างล่างเหมือนเดิม
เอาได้ขนแกะมาเฉยเลยเอามาทำไมวะเนี่ย
พี่ได้บลูเบอร์รี่อ่ะแล้วก็มีต้นบลูเบอร์รี่ด้วยเอ้ยเอาต้นบลูเบอร์รี่มาปลูกดีกว่าน่าจะดีกว่านะ
เฟลจะขึ้นไปละโอ้ค่ำพอดี
พี่หาที่ปลูกเบอร์รี่อยู่ไม่เจอเลย
ยังไงผมเจอไอ้เบอร์รี่
เก็บมาด้วยเบอร์รี่ก็กินได้เหมือนกันนะ
เราควรที่จะกลับไหมหมายถึงกลับไปที่ประตูแล้วก็ต่อไปที่อื่น
พี่ได้กางเกงม่วงสุดเฟี้ยวพี่มาแล้วโอ้
ยอดเยี่ยมโอ้ยโอเคผมกลับมาแล้วพี่เกือบตาย <laughs> ไม่อะไรใครอยู่ในบ้านเรานะ
หมูไงมันยึดบ้านเราแล้ว
อ๋อนึกว่าอ๋อหมูอยู่ทางนี้ <laughs> หมูนายอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวเราจะลงไปเจอบอสอีกทีนึง
พิกกี้ ความสามารถของบอสก็คือ มันจะโจมตีเป็นบล็อกเลยพี่มันจะเคลื่อนที่แบบบล็อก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 พี่การเคลื่อนที่ของมันเหมือนลูกเต๋าอะพี่มันไม่สามารถโจมตีรอบทิศทางได้พี่มันจะเคลื่อนที่เป็นสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆสมมติเราอยู่สี่เหลี่ยมตรงนี้นี่มันจะเคลื่อนที่มาด้านหน้าปุ๊บเราแค่หลบไปข้างๆนิดหน่อยมันก็ไปนู่นแล้วก็เลี้ยวหักมุมแล้วก็มาหาเรา
ไปไหนอะ อธิบายได้ดีนี่
การโจมตีมันโอเคพี่เราต้องรอไม่ต้องรอแล้วปะโอ้โหเป็นการหลอมที่ช้ามาก
ฮะ
พี่เวอร์ชันนี้ทำโล่ได้ <laughs> เออใช่ใช่ใช่โอ้ยได้เวลาทำโล่แต่ว่าต้องใช้ไม้ปกติอ่ะ
ได้เหรอ เหล็กมีจำกัดนะลูกนะ
ใช่พี่ไม่สามารถใช้เหล็กที่ได้ด้วยนะประเด็นไม่เป็นไรพี่เรามีไม้ที่เหลือเฟือพี่นอนโอเคนอนมาอยู่บนหัวจะต่อ
นี่ไงเบอร์รี่โอ้โหอย่างเยอะนี่แหละเสร็จกูละ
ปลูกไหมปลูกไหมเออปลูกเลยปลูกเลย
ปลูกนี่ไงพี่เอามาปลูกอะมันได้เร็วนะแล้วมันก็ได้อย่างเยอะด้วย
เดี๋ยวผมคาบโล่ให้พี่ถ้าเกิดว่าโดนพวกธนูยิงก็น่าจะกันได้อยู่โอเคได้โล่มาละเก็บเหล็กไว้นี่มาโล่มาโล่พี่มาโล่มาต้องการโล่พี่อย่างน้อยเราก็อาจจะต้านทานบอสได้สักนิดนึงก็ยังดี
ไม้อะไม้เมื่อกี้ไหนพี่จะทำมันนี้
ไม้อะไรอะพี่ต้องการไม้อะไรอะ
โอเคพี่ได้ละ
เอ้ไอตัวนี้ทำลูกธนูมายิงมันได้ในกรงนอนนะพี่ผมเห็นแต่นอนโดดไปโดดมาตรงนี้
มึงจะเอาเหรอไอตัวเมฆเอ้ยมันดัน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 
เฮ้ยมัน ลงล่าง
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มาแล้วเขามาแล้วคอปเตอร์
ไปบอสดีกว่าป่ะ let's go ถ้าเกิดเราผ่านที่นี่ไปได้บอสก็แค่ไม้จิ้มฟันตัวหนึ่งเตรียม pickaxe นะพี่ pickaxe นะ pickaxe เหล็ก pickaxe หินน่าจะใช้ได้อยู่น่ะพี่เห็นไหมพี่นั่นคือบอสพี่เราโดนก้อนสีนั่นแหละ
ต้องช่วยกันใช่ไหมไป
ใช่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 แต่อย่าลืมนะบอสมันน่าจะตีทะลุโล่ถ้าเกิดเรากันไม่ได้โอเคพี่พร้อมไหมอย่าเหยียบอัครารูนพี่จำไว้นะอย่าเหยียบอัครารูนเพราะว่ามันจะเรียกลูกน้องออกมา
ทำไม เราต้องใช้อะไรใช้ดาบหรือใช้ที่ขุด
pickaxe พี่พร้อมยัง pickaxe ตีมัน1
พร้อมแล้ว
2 3ตีตีตีโอ้โหเกือบตายเนี่ยการเคลื่อนไหวของมันพี่ประมาณนี้เลย
โอ้โห
โอ้ยเกือบตายอู้
ระวังระวังพี่ระวังระวัง โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้
การไปหาเรื่องกับบอสไม่ใช่สิ่งที่แย่
เฮ้ยโอ้อาบอส
สิ่งที่แย่
ไม่โหดจังวะ
ไปสวรรค์ก่อนละพี่เฮ้ย creeper
ไม่ไม่อย่าเอามันไปด้วยอย่าเอามันไปด้วย อย่าเอามันไปด้วย
โอเคไปพี่ไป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 
โอ้ไม่ซอมบี้มันมาสวรรค์ด้วย
เฮ้ยบอสมันไม่อยู่ที่เดิมอย่าบอกนะทำลายของเอ้ยมันอยู่พี่
เฮ้ยนั่นไงนอนรอยังอยู่ โคตรดี
ผมคิดว่าการที่เอาน้อนมาด้วยเป็นสิ่งที่แย่พี่นี่ไงบอสมันเงียบแล้ว พี่เก็บของเลยไปไปไปกลับ
ขึ้นมาขึ้นมาลุกขึ้นมา
ดีนะที่บอสมันไม่แบบตื่นตระหนกตลอดเวลาพี่โอเคเปิดดูดิ
ไปเขาวงกตเรื่อยๆเลยโอ้มีดาบ
มีอะไรไหม เฮ้ยได้พี่อย่าเหยียบอัครารุนขอร้อง
เฮ้ยมันแรงดาบมันแรงกว่าโอเคเอาดาบดีกว่า
อัครารุนอย่าเหยียบ
อู้ลูกดอกอาบยาพิษ
อุ้ย ใช่เหรอโอเคผมเก็บไว้แล้วกันผมเผื่อเอาได้ใช้แล้วก็เลือดไอเนี้ยที่เพิ่มเลือดพี่เอาไหม
ไม่เอาเลย
เอาหมดแล้วเหรอแค่นี้เหรอห้องบอสเออว่ะแถวนี้อาจจะมีไอ้แร่ก็ได้เลยขุดก่อนเลยนี่ไงแร่เอ้า
พี่ออกไปละกลับบ้านดีกว่ามันมีเกาะอีกเกาะหนึ่งที่ต่อกับเราอะ
นี่ไง ไปพี่ let's go แต่ว่าเราต้องค่อยๆไปนะไอ้ก้อนเมฆมันจะเห็นก่อนต้องรีบหน่อยพี่เราต้องใช้ดินจากที่นี่ในการต่อตัวพี่เดี๋ยวต้องใช้ดินจากที่นี่ในการต่อตัวไปเกาะหนึ่งไปเกาะไหนที่คิดว่าใกล้สุดอะโอ้ทรัพยากรเขาแล้วก็หนีออกมา
นี่ไงหมู มันไม่ต้องต่อตัวพี่มันมีทางให้ไปเลยใช่ปะ
ใช่เหรอเฮ้ยผมเจอแร่กาวิไท
เนี่ยทางประตูนี้ล่ะ
แร่เพชรของไอ้นี่อีกแล้ว
นี่ไงพี่ลงมาหาแกะข้างล่างโอ้แกะเฮ้ยแกะกินบลูเบอร์รี่ แล้วก็เอา ไอ้โดนจวบช่วยด้วย ไม่แกะลอยได้ผสมพันธุ์กลางอากาศ
อะไร
ผสมพันธุ์กลางอากาศเฮ้ยผสมพันธุ์
วะเนี่ย
การผสมพันธุ์แบบใหม่
ในเกาะข้างๆอะนู่นเหรอเกาะใหญ่ๆนู่นเหรอโอ้เนี่ย เรายังไม่สำรวจอีกเหรอ
ยังเฮ้ยมึงลงมาพอดีเลยนี่เมฆโง่เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมาดิไอ้เมฆโง่ นี่นี่นี่ ไม่ได้อุ้ย
พี่รู้ไหมพี่
ไม่ได้อะไรเนี่ยฮะ
<laughs> พี่ผมทำน้อนหาย
โอ้พี่ได้กระจกหลากสีเนี่ยเราต้องต่อจากตรงนี้ไป
อ๋อพี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ด้านล่างตรงไหนวะ
ว้าว กูมาโลกโอ้โห เอ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำโอ้เอาละครับผมสำหรับ
ตกเหรอ
part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ part ที่2นะฮะก็เราได้ไปตามหานอนแล้วได้ไปสู้กับบอสแล้วก็บอสมันโคตร OP เลยชิบ เอ้ยแล้ว part ต่อไปเราจะไปเกาะข้างๆนะฮะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
จุบ อ้าวไม่มีจุบจุบอ่ะ